สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าอาชิกกอกนะคะ วันนี้มานาลุงเต่า ด้านหลังนะคะเกี่ยวข้าวแล้ว เกี่ยวเรียบร้อยแล้ว เกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปหาไข่เจียวกันนะคะ ไป ไข่เจียว ไข่เจียวเอ้ย ไข่เจียวเอ้ย มาแล้วตัวตึง ไข่เจียว ฝนมาแล้ว ไข่เจียว เปลี่ยนไปแล้ว เปลี่ยนไปไหนแล้ว ไข่เจียว ตรงนี้บ่าวมืดก็ไถให้เรียบร้อย ไถนะคะ ก็วางไว้แค่ ที่ต้นไม้มันอยู่ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วออกมาต้อนรับเหรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยตัวนังมาแล้วสวัสดีค่ะ นี่มารยาทดีมากนะคะ FC ดูสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่ะตัวนี้ล่ะ อ่ะตัวนี้ล่ะสวัสดีครับบอก สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เอามามาไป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 กินข้าวไปไปมาแล้วแล้วแล้ว มาแล้ว ไข่เจียว ไข่เจียว โอ้ย ไข่เจียว ทำอะไรน่ะ ตะกร้าตกลง อะไรไข่ต้ม มาหาเหรอโอ้ยคิดถึงเหรอ คิดถึงใช่ไหมมามามาไปไปวิ่ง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  ไข่เจียววิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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  วิ่งวิ่งวิ่งเร็ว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  วิ่งเลยวิ่งเลยอ้าวไปไปไป ไปจะไม่ทันแล้วจะไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว น้ำผุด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  FC น้ำเยอะมาก เร็วเร็ววิ่ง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 ไข่เจียววิ่งเร็วเร็วเร็ว ไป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  เอา อะไรมามาเร็วเร็ว มาเร็ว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  เร็ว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  เร็ว เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น ทำไมไม่กิน ไปนะอิ่มหรือยังอิ่มแล้วบ่ไปแล้ว อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วใช่ไหม ไปแล้วอิ่มแล้ว ลอยน้ำไปแล้ว อ้าวอันนี้ไม่ทำไมไม่ไปกับเขา ไปแล้วจ่าฝูงไปแล้วไปรอกินกับปลาแล้วนั่น สลาดมาก FC ไปรอกินหัวอาหารกับปลาอย่าเพิ่งไป เก็บไข่ก่อน นี่มีไข่ด้วย FC ไข่ตรงนี้นี่ เราไม่ยุ่งนะคะเราจะเก็บไข่ อะไรจ้า ไปกินเลยกินไข่เจียวเลย ด้านหลังนะคะเขาจะเกี่ยวข้าวกัน ด้านหลัง ย่าก็เอาฟางมาไว้ให้ไก่ ให้เป็ดมันเล่น ตรงกระต๊อบ เอาฟางไว้ตรงนี้ แล้วเรามาดูกัน ว่ามันไข่ไหมไม่ไข่นะ FC เราต้องหาแบบนี้แหละ ไม่ไข่ เอาฟางมัน ฟางไว้ให้มัน มันไม่มาใกล้เลย FC เดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้ยนี่ไง เขาเกี่ยวข้าวแล้ว ดอกไม้ป่า สวยมาก ดอกไม้บ้านลุงเต่า สวยมากเลยสวยจังเลย นี่ก็สวย ดู เมื่อก่อนย่าจะเก็บนี่แหละมะระขี้นก มะระขี้นกนี่คือแบบ เป็นสมุนไพร เดี๋ยวหาถุงมาเก็บ เมื่อไหร่จะคิวของเราเนาะ โอ้มันแค้น แขน ถ้ามันล้ม ตอนนี้ก็ในบ้านลุงเต่านะคะก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ เมื่อเช้านะคะรถไถเข้ามาไถให้แล้ว ปรับนา ปรับพื้นที่บ้านลุงเต่านะคะ ไถให้เฉยๆยังไม่ปรับพื้นที่เนาะค่ะก็ไถไว้ ไถเอาหญ้าออก พื้นที่ตรงนี้ก็ทำนา เดี๋ยวเราหาเก็บนะคะมะระขี้นกก่อน เอ้ย เดี๋ยวไปหาถุงก่อนไม่มีถุงใส่ไม่มีอันใส่ เราไปกู้มาก่อน มาดูไข่เจียวยังไม่อิ่มเลย ไข่เจียวยังไม่อิ่มเลยใช่ไหมเจียว ลุงสมชายยังไม่ทำเลยตรงนี้ก็ยังไม่ทำนะคะ ยังอยู่ตรงนี้ย่าบอกว่าทำตรงนี้ด้วยตรงนี้ด้วยแกยัง ทำไม่เสร็จ ค่ะแต่ไม่เป็นไรหรอกมันไม่ได้ทำอะไรมันเนาะ ว่าวางไว้นี่แหละ มันไม่ได้ทำอะไร ตรงนี้ก็ไม่ได้ทำก็ไม่เป็นไร ไข่เจียวมันไม่ทำแล้ว น่ารักมากเจียว เจียว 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 เอา เจียว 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 เขามาไถนาเหรอเขามาไถนาใช่ไหม เขามาไถนาใช่ไหม เจียวไปอยู่ไหนตอนเขาไถนาน่ะ ไปอยู่ไหนหิวเหรอ หิวใช่ไหม หิวใช่ไหม คิดถึงกันคิดถึงไหมเนี่ยคิดถึงเราไหมเนี่ยฮะคิดถึงเราไหม ถ้าไม่มานี่คิดถึงไหมเนี่ย คิดถึงบอ คิดถึงบอคันบอมาเนี่ยคิดถึงฮะบอ คิดถึงย่าไหม คิดถึงย่าไหมนี่ถามนี่ ยิ้มเฉย อย่าไปนะอย่าไป ตรงที่ขอบนะอย่าออกไปไหน ให้อยู่ในบ้านเข้าใจไหม เข้าใจไหม เข้าใจไหมเจียว เดี๋ยวยาจะพา FC ไปดู เป็ดเล่นน้ำนะคะไข่จอนที่ไข่เจียวกินอร่อยนะคะ เป็ดก็จะลงไปเล่นน้ำก่อน ถ้าไอเจียวมันอิ่มนะคะเป็ดก็จะออกไป FC อ่ะไปเราพา มาดูนะคะรั้วของลุงสมชาย ทำกันไอเจียวนะคะ นี่ตรงนี้ ไปดูกัน เล้าไก่ ไก่ไข่สองฟอง นี่น้องซันทำ น้องซันเอามาเข้ามาวางให้ไก่ไข่ ไก่ก็ไข่สองฟอง ไป แล้วเราก็มาดูตรงนี้กัน FC ฝรั่งบ้านบ้าน ทำอะไรเป็ดไก่ เจ้าทำอะไร ทำอะไรกัน ฝนเหมือนจะมานะคะเราไม่ลดก็ได้เนาะต้นไม้เพราะว่า ฝนจะมาอยู่แล้วรอให้ ฝนไม่มาก่อนค่อยลดตอนนี้มัน ไข่ตุ๋น อิ่มแล้วก็นอน ไข่ตุ๋น ไข่ต้ม อิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วใช่ไหม อิ่มแล้วใช่บอ ย่าจะพา FC เลาะดู สวนลุงเต่าก่อนเนาะค่อยกลับ นะคะว่าเมื่อวานนะคะย่ามาตอนเช้าเมื่อวานก็ ตอนเย็นมาตอนเช้าก็ยังไม่ไถ แล้วก็มาตอนเย็นอีก นะคะแต่มาวันนี้นะคะ คือ เปลี่ยนแปลงไปนะคะไถนาแล้วก็ ความเปลี่ยนแปลงของตรงนี้นะคะอู้ดูหาน ไปเล่นน้ำตรงนู้น เล่นน้ำตรงนู้น ความชุ่มฉ่ำ ให้นาฝนมา สายยางก็มีแล้ว เดี๋ยวเราจะรดน้ำกัน เราบอกว่าถ้าไม่ถึงก็ให้ดึงสายยางไปรดได้เลย เดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนว่าจะถึงไหมจะได้ไหม ตอนนี้ต้องเอาอาหารให้ปลาก่อน